ดีค่ะทุกคนที่นี่ไร่ตะวันฉายนะคะ วันนี้เราก็มาอัปเดตให้ฟังนะคะ เกี่ยวกับเรื่องผลผลิตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะคะ เราก็ได้ต้นตัวเมียประมาณ ห้าสิบ ต้นนะคะสำหรับไร่ตะวันฉายนะคะ มีเนื้อที่อยู่ที่ หนึ่ง ไร่กับ สาม งานนะคะ จะเห็นได้ว่าหลังจากที่เราเก็บเกี่ยวผลผลิตในปี หกสิบห้า แล้วเนี่ยนะคะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ในช่วงที่กำลังจะเติมแต่งด้วยปุ๋ยแล้วก็ดูแลบำรุงเพื่อรับผลผลิตในปีหน้านะคะ แต่ทีนี้เนี่ยก็เนื่องจากว่าทาง เจ้าของสวนเองก็มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพนะคะ ก็เป็นออฟฟิศซินโดรมบวกกับกระดูกทับเส้นนะคะ เราก็เลยมีความประสงค์ที่จะขายสวนนะคะ อินทผลัมไร่ตะวันฉายเนี่ย ซึ่งเป็นผลผลิตที่ตอบโจทย์สำหรับคนที่มีเงินที่จะลงทุนนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ เรามีผลผลิตหลากหลายสายพันธุ์อย่างที่เรียนไปนะคะ ว่าเรามีมากกว่า สิบ สายพันธุ์กับทางไร่ตะวันฉายนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบาฮีแดงนะคะ ตะวันฉายสีแดง โคเนซี่นะคะ ซันเรส ซันสมายนะคะ ในส่วนของไฮยานี่สายพันธุ์สีแดงนะ ก็มีอยู่ หก ต้นนะคะสำหรับสีแดง แล้วก็รวมถึงหน่อพันธุ์อะไรต่างๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาชมได้มาต่อรองหรือพูดคุยในเรื่องของราคาได้นะคะ รวมถึงสายพันธุ์ที่แปลกๆ อย่างอัสซันอันอัสซาคือตะวันฉายสีชมพูนะคะ เบรมตะวันฉายสีส้มนะคะ บาฮีใหญ่นะคะ แล้วก็นาวาเดอร์นะคะ หลากหลายสายพันธุ์ในสวนเรานะคะ พร้อมนะคะที่จะให้ท่านมาเก็บเกี่ยวผลผลิตได้เลยนะคะ ใครที่ยังสนใจปลูกอินทผลัมตอนนี้คือไม่ต้องปลูกแล้วนะคะ มาซื้อสวนอินทผลัมไร่ตะวันฉายได้เลยนะคะ ยินดีที่จะมอบสวนอันเป็นที่รักยิ่งให้นะคะ ในจุดนี้ฝากด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ได้มองว่าอินทผลัมเป็นพืชที่ยั่งยืนนะคะ ลงทุนครั้งเดียวเก็บเกี่ยวได้ชั่วลูกหลานนะคะ เจ็ดสิบถึงร้อย ปีนะคะ ซึ่งเราก็เก็บเกี่ยวผลผลิตมาแล้วเป็นปีที่สี่นะคะ ซึ่งต่อไปเนี่ยในปี หกสิบหก นี่ก็คือจะเป็นผลผลิตในปีที่ห้านะคะสำหรับใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาพูดคุยได้นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า ห้า เก้า หก หก ห้า หนึ่ง นะคะ หรือ ไลน์ แอดนะคะ หรือ Facebook อินทผลัมไร่ตะวันฉายนะคะ สามารถติดต่อได้ทุกๆช่องทางนะคะ ถ้าไม่เจ็บป่วยนะคะ ทางตัวเจ้าของเองก็ไม่ได้อยากขายนะคะ ในส่วนนี้ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ของไร่ตะวันฉายนี่บอกได้เลยว่าไม่ผิดหวังนะคะ เป็นเพาะเมล็ดที่อร่อย รับรองรับประกันคุณภาพนะคะ ในส่วนนี้ โอเคค่ะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อตามช่องทางต่างๆได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ